ไก่
หนึ่งสองสาม
กเอ๋ยก็ไก่
ขอไข่
แม่มอง ก็เอ๋ยก็ไก่แม่มอง
ขอไข่
ตัวไม่มอง
ไม่มองอะไรเราใครไม่มอง
ดูตื่นตัวนี้
เร็ว
เราดาวที่มีมันแล้วเรา
ดูดิ
กอไก่ไหม
ยังดู
กอเอ๋ย
กอเอ๋ยกอ
ก็ไก่ ไก่
ขอไข่
เดี๋ยวขอแล้ว
ขอขวด
ของน้องกวาง
คอควาย
ข้าวนะ
คอคน
คืนครั้ง
ขอระฆัง
ข้างข้างฟ้า
งองู
หัวใจก้าว
จาน
ให้ดี
ชอชิง
ดีจำ
ชอช้าง
ดีหมี
ชอโซ่
จำดี
ชอเชอ
คู่กัน
ลองต่อ
หญิงเธอพอตาตาความพันจากคนหันนอต่างคนหัน
ทำมาลอทอนาบุญโท
จากต่างคนหัน
ทอฐาน
ต่างคนหัน ต่างคนหัน
ถอฐานเข้ามารอ
ดอง
ทอนาบุญโท
หน้าขาว
ทอผู้เฒ่า
ลืมจ้อง
นอเน
ไม่ไม่มา
น ดอเด็ก
คนนี้มัน
ตอเต่า ตอเต่า
ล้างดุ้ง
ทอถุง
แลคน
ทอทหาร
อดทน
ทอทง
ตับได้ไข่ น้องก็ไข่
บอใบไม้
รับผม มีเจ้านาด้วย
ปอปลา
แล้วก็
ผอผึ้ง
เราแมง
ฝอฝา
เราตา
พอพาน
พอนตั้ง
ฟอฟัน
เราอาตัง
พอสำเภา
กระใบ มาครับก็ยักษ์ใช่
รอเรือ
อืม
รอเรือ
เอามา บ๊ายบาย
ลอลิง
เรา
วอแหวน
ก็ยัง
ศอศาลา
ยำเหงา
ชอฤาษี
บิดแล้ว
สอฤาษี
บิดแล้ว
สอฤาษี
ที่ด่วนดาเราเจอแต่กันเนาะเอาให้ใจบ้าดา ลงอ่ะ
รอจุฬา
ก็งอ
ออ่าง
เงียงงอโคตรอ
ไหนน้องฮูกตาโตทำไง
ตลอ
ไหนอ่ะ
ตลอ
บ๊ายบายก่อน
จบบ๊ายบา
บ๊ายบาย
กินหนมไปกินหนม
ย